เอาเร็วเขายื่นให้กินแล้วไม่กินอีกเร็ว โอ้ลันตาป้อนป้อนมันหนีนะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ลองตัวนี้ลันตา ยื่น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 ตัวใหญ่ นี่มีอะไรลูก ที่ กลิ่นตรงนี้มันจะเป็นกลิ่น มีกลิ่นขี้วัวด้วยแล้วก็กลิ่นจุลินทรีย์ซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยเราทำหน้าที่ในการบำบัด น้ำเสีย อ๋อเขาจะดมในถุง เขาจะดมในถุงในกล่องไม่เป็นไรเอาแค่นั้นแหละลูก น้ำลายหยดแต่ก็อยากกินนะเนาะ ลันตาคุยกับเขาหน่อยดิ ทำอะไรกันเหนื่อยไหม เขาบอกว่าไงนะ ไม่เหนื่อยเหรอโอ้ นี่ ใคร ฮะอะไรนะ ไม่ใช่ช้าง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  <laughs> ไม่มีช้างไงช้างวันนี้ช้างเขาไม่อยู่
ตัวนั้นยังติดอยู่ที่โคนอยู่เลย
ไหนตัวไหนตัวไหน นี่ เขาไม่ค่อยอยากออกมามั้งนั่นน่ะติดอยู่กับโคนน่ะเอ้ยออกมาแล้ว ไม่ยอมออกกันมาเลย เป็นยังไงล่ะหน้าวัว เป็นต่อ
ตัวที่ติดที่โคนเหมือนไม่มีกลิ่นอะไรอะ
ไหนไง ตัวมันจะมีตัวติดที่โคนอยู่ตัวหนึ่งมันไม่ยอมพูดอะไรเลย
ทำไมมันไม่ออกมา
เดี๋ยวมันก็ออกได้ลูก ตัวเมื่อกี้ตัวนี้เรียนร้องเรียกใหญ่เลยเนาะตัวเนี้ยร้องเรียกทำไมนี่เขามา
ของ
ครับครับ
แต่มันจะกัดมือแน่เลยอ่ะ
กัดเหรอ ไม่กัดหรอก
กัดแล้วมันจะ
ใช่ โอเค วันนี้ก็ได้มาที่ป่าละอูแล้วนะก็ เป็นฟาร์มโคนมของจริงจิตนะก็ พาหลานๆมาเที่ยว แล้วไว้เจอกันนะพี่วัวไปก่อน ชีนะปัญชเรติ